อาอนุบาลเตรียมตัวนั่งสมาธิ นั่งสมาธิไว้อย่าเพิ่งหลับตา ดูก่อนดูก่อน อนุบาลนั่งสมาธิแล้วก็ ดูหนังต่ออีกกี่เรื่อง เอาวันเดียวแล้ว อนุบาลดูหนังต่ออีกสักเรื่องสองเรื่องแล้วก็ไปนอนใช่ไหม
ไปทั้งหมดแต่
ใช่ไหม อ่าเตรียมตัว หลับตาดูก่อนดูก่อนดูครูก่อนดิ อ่าดู วันนี้ผมสอนภาษาดูเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวต้องวาดรูปแข่งกันแล้วก็ครูแจกลูกแก้วเนี่ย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 แจกลูกแก้วใครวาดรูปเหมือนน่ะดูบ้านดูก่อนอย่างงี้ ลูกแก้วอย่างงี้นึกนี่นึกออกไหมอย่างงี้นึกออกไหม นึกออกไหมครับ ก็ดูดินึกให้ออกดิแล้วเอาเข้าจมูกเราอย่างนี้อย่างนี้นะ ผู้หญิงก็เข้าทางซ้ายผู้ชายเข้าทางขวา นึกออกยังครับ นึกออกแล้วยกมือขึ้นหน่อยแล้วครูได้ดูเห็นเออ ต่อไปก็เลือกให้ตาเราอย่างนี้นะผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวานึกออกยังครับนึกออกยัง อ่าเก่งมากต่อไปเลือกไปกลางหัวเราอย่างนี้กลางหัวเราอย่างนี้นึกออกยังครับ เก่งมากต่อไปเลือกไว้ในท้องเราอย่างนี้นะ เหนือสะดือสองนิ้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหนือสะดือเราอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นึกออกยังครับ อ่าหลับตาดิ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 ดูลูกแก้วในท้องนี่ยังอยู่หรือเปล่าดูสิหลับตาใครลืมตามาดูหนังต่อเลยเว้ย หลับตาดูกลางลูกแก้วเนี่ยมันมีจุดเล็กๆอยู่ใสๆเท่าเท่ากับปลายเข็มเลย ส่งใจใจที่จุดเล็กใสปลายเข็มมันจะหยุดนะหยุดนิ่งนิ่งใสใสนึกให้ลูกแก้วว่างออกไปจะเกิดพระหนึ่งองค์ในท้องเราขาวใสใหญ่เริ่มเลยตากว้างห้าวาใครเห็นพระแล้วยกมือขึ้น เก่งมากต่อไปหลับตาลง ดูที่จมูกของพระนะผู้หญิงจมูกซ้ายชายจมูกขวาต้องใจหยุดในหยุดเลือกจะมองที่ตาพระท่องใจหยุดในหยุด มองที่จอมประสาทกลางหัวพระน่ะหยุดในหยุด มองไปท้องพระหยุดในหยุดเห็นดวงธรรมอีก ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระองค์ใหม่ขนาดสิบวาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ เออเก่งมากหลับตาลง อ่าต่อไปมองที่จมูกของพระอีกครั้งหนึ่งท่องใจหยุดหยุดมองที่ตาของพระหยุดในหยุดมองที่จอมประสาทกลางหัวพระนะหยุดในหยุดมองไปท้องพระหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระองค์ใหม่และตักกว้างสิบห้าวาท้องเราใครอยากยกมือขึ้นครับ เออเก่งมากเล็กองค์หนึ่งองค์หนึ่งอ่ะหลับตาลงเร็วหลับตาลงองค์สุดท้าย มองที่ปากพระบุของพระนะต้องใจหยุดในหยุดมองที่ตาพระหยุดในหยุดมองที่จอมประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดมองไปท้องพระหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งที่ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระองค์ใหม่แล้วหน้าตักกว้างยี่สิบวาใครเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ เก่งมากหลับตาลง ยกมือไหว้พระดิยกมือไหว้พระบอกพระไอ้ท้อง ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง
ให้รู้
อ่าขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ จะได้มีเงินด้วยไงขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ อ่าลืมตาได้ เมื่อกี้นี้ใครเห็นพระในท้องมั่งยกมือขึ้น ใหญ่ขนาดไหนพระใหญ่ไหม ใหญ่ไหม สวยไหม ใหญ่กว่าอาคารนี้ไหม ใหญ่กว่าเออใช้ได้ดูหนังต่อเอากี่เรื่องเอากี่เรื่อง มันต้อง มันต้องเปิดหนัง สายยางคุยกันแล้วเนี่ย อ้าว เรื่องนี้เรื่องนี้มีรางวัลดูดีเรื่องนี้มีรางวัล อ่ะดูดีดูดี เรื่องนี้มีรางวัลด้วย อ่ะดูดีเรื่องนี้มีรางวัล ใครตอบถูกมีรางวัลให้ อันนี้ตัวอะไรดูที่ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร แมงเนี่ยมีกี่ขาว่าแมงเนี่ย แมงหกหรือแปด แมงก็แมลงมันต่างที่ขาด้วย อันนี้ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ไม่ใช่ผึ้งสิผึ้งไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย เออต่อต่อ อันนี้อะไร แมลงวันมีกี่ขาแมลงวันมีห้ามีหกใช่ไหม แมง แมงแมลงต่างที่ขาด้วยต่างที่ขา อันนี้อะไร ทอง อ่าดูนี่มันจะทำอะไรกันเนี่ย อ้าวคำถามมีมาแล้วคำถาม อันนี้ตัวอะไรอันนี้ต่อ ใครว่าต่อชนะ ยกมือขึ้น ต่อไปใครว่าแมงปอชนะปีกยาวเฮ้ยเอาตัวใดตัวหนึ่งเฮ้ยทุกตัวเลยไง ใครว่าผึ้งชนะ ต่อไปใครว่าแมงวันชนะ แมงวัน ต่อไปใครว่าเต่าทองชนะ ใครว่าทากชนะ ใครสอนมาว่าทากมันทากมันช้างเข้าเลยเนี่ย ไม่มีเหตุผลเลยเรื่องทาก เอาเชียร์เองหรือใครชนะ ลงไปนะนะ อ่าเรื่องสุดท้ายนะเรื่องสุดท้ายนะ อ่าอนุบาลแล้วก็ อนุบาลจบเรื่องนี้แล้วกลับไปนอนได้นะอนุบาลท่านเหลือเรียนต่อ อนุบาลเป็นสุดท้าย อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไร รอดปาก
ไหนอย่างไหนมันสิสะสมอันนั้นนะ มันสิสะสมมันนี่ มันสิสะสม เอาไว้ทากินเนาะ เอา เอา
เพราะว่าจะเอาผสมกัน เอาผสมใส่น้ำแข็งมาจาก
เพราะว่ามัน
น้อยๆผสมมันนี้
แย่เขาหน่อย ไม่ได้แล้ว เป็นลูกหัวกลม แหลกได้ตอนนี้เนาะ ตายนี่มา ฮะไม่เห็นนี่มามันมันหลงไม่ไม่ชิมมันหลงได้ด้วย อ่ะ โลก โลกไหมล่ะ หน้าโลกนี่เหรอ
อ่าจบแล้ว
หน้าโลก
ไอตัวเนี้ยมันตัวกระรอกจริงแต่ว่ามันกระรอกมาประมาณสองล้านปีมาแล้วอะ แล้วเมื่อก่อนนี้โลกเรามีทวีปเดียวเงี้ยมาก่อนเนี่ยมันเรียกเขาเรียกแพนเจีย
เออ
แล้วมันก็แยกไปเนี่ยทวีปต่อไปอีกได้อีกสักสี่ล้านปีมันก็ไปรวมใหม่เป็นทวีปเดียวอีกคนจะตายหมดแล้วไม่เหลือเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันอยู่ไม่ได้ เข้าใจไหมเนี่ยคุณเข้าใจไหมเนี่ย แต่มันไม่แตกเพราะไอ้ประตูตัวนี้นะอานุบาลลุกขึ้นยืนครับอนุบาลลุกขึ้นยืน เดินไปแถวแถวเอาผู้หญิงเดินก่อนเป็นแถวไปนอน ปหนึ่งปสองปสามลุกขึ้นยืนด้วยปหนึ่งปสองลุกขึ้นยืนด้วย อนุบาลไปนอนปหนึ่งปสองปสามนี่ตามครูคนนั้นไปครูกำพันไป อ่าปสี่ห้าหกขยับเข้ามาสี่ห้าหก คุณสอนหล่นหรือเปล่า